ครับพบกับช่อง OK Man tnt อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมีฟิกเกอร์มารีวิวก็คือฟิกเกอร์อนิเมะจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวกัน มาดูรอบตัวก่อนครับ อันนี้ก็ได้มาจาก Lazada นะครับ ในราคาแค่ แปดสิบเจ็ด บาทนะครับผม แปดสิบเจ็ด บาทก็ประมาณนี้ก็ถือว่าพอได้เลยนะฮะ เราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็จะแยกหัวมาอย่างนี้เลยครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นหัวของมันนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ งานก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอได้เลยนะฮะ แล้วก็รายละเอียดของปีกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนตัวก็จะเป็นพลาสติกพลาสติกนะฮะ เล็บก็จะทาสีมาให้นะฮะ ก็ถือว่างานก็พอได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม เอาหัวต่อเข้าไปแบบนี้ มันก็จะเข้าพอดีเป๊ะนะฮะ ไม่รวมไม่แน่นเกินนะฮะ แล้วก็นำมาใส่กับฐานแบบนี้กันเดิมนะฮะ สวยงามครับ ไอ้ฐานนี้ก็คือฐานที่ผมทำเองนะครับ ทำจากปูนพลาสเตอร์นะฮะ แหม มารีวิวฐานต่อกันเลยงั้น นะครับ ก็จะลงสีประมาณนี้นะฮะ ใช้สีอะคริลิกธรรมดา นี่ก็คือฐานจากปูนพลาสเตอร์จำลองว่านี่คือถนนแตกนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นสีไม้ทาลงไปนะฮะ ใครสนใจจะไปทำตามก็ได้นะฮะ ก็ทำไม่ยากฮะ นี่ปูนพลาสเตอร์ เอาไว้วางกับฟิกเกอร์สวยๆนะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะประมาณ เท่าปากกาบ้านเราฮะ สูงประมาณนี้ ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้ใน Lazada นะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ว่ามันสวยอยู่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ เดี๋ยวจะลงคลิปมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ